สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้นะครับ ผมจะนำซีรีส์ธรรมะนะครับมาฝาก ซึ่งมันจะเป็นการถามตอบที่มาจากหนังสือเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว ซึ่งจะเป็นคำถามที่ผู้คนสงสัยเกี่ยวกับธรรมะนะครับ เขียนถามมาแล้วคุณดังตฤณก็จะเป็นผู้ตอบ สำหรับครั้งนี้นะครับ มันมีคำถามที่น่าสนใจมากๆ คำถามมีอยู่ว่า แสวงหาคนจริงใจแต่ไม่เคยเจอ ต้องทำบุญอย่างไรถึงจะได้เจอคนจริงใจ คำตอบนะครับ ถ้าคิดว่าโลกนี้เป็นโรงละครที่เรากำลังรับบทโต้ตอบกับตัวละครอื่นๆ บางคนก็เหมือนโดนผู้กำกับแกล้งให้รับบทหนัก ต้องร้องไห้ช้ำใจเพราะถูกหลอกอยู่บ่อยๆ ยิ่งนึกว่าจริงใจด้วย ก็ยิ่งต้องพบความจริงในภายหลังว่า ที่แท้เขากะเล่นไม่ซื่อตั้งแต่ต้น จะในเกมความรักหรือเกมธุรกิจก็ตาม ก่อนอื่นขอให้มองว่าพื้นฐานของมนุษย์เป็นไปในทำนองเดียวกัน นั่นคืออยากเอาเข้าตัว แต่ละคนเริ่มคิดออกมาจากตรงจุดนี้ ความแตกต่างขึ้นอยู่กับใครจะถูกอบรมให้มีมโนธรรมต้านทานความเห็นแก่ตัวมากน้อยเพียงใด ถ้าคุณมองว่าการมีใจจริงหมายถึงการซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวไม่แปรผันเป็นอื่น ก็ต้องเห็นให้ซึ้งเสียก่อนว่าใจจริงสร้างขึ้นด้วยอะไร หรือใจจริงมาจากไหน อย่ามองด้วยความคาดหวังเผินๆว่าโลกนี้มีใครคนหนึ่งถือกำเนิดเกิดมาพร้อมกับมีใจจริงติดตั้งไว้ในตัวแบบสำเร็จรูป ทุกคนต้องผ่านสัญชาตญาณเอาเข้าตัวมาก่อน เริ่มตั้งแต่ร้องอ้อแอ้ขอข้าวแม่กินเป็นต้นมา พอโตขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ละคนพบสิ่งน่าชอบน่าชังมากมาย นอกจากนั้น ยังเจอสอนให้เอาแต่ได้บ้าง เจอสอนให้เสียสละบ้าง ในที่สุดทุกคนจะได้ไปถึงจุดของการตัดสินใจว่าจะมีชีวิตแบบไหน คิดเอาหรือคิดให้เป็นหลัก คนที่ตัดสินใจว่าคิดเอาเป็นหลักนั้น นึกถึงใจคนอื่นมากกว่าใจตัวเองไม่เป็นหรอกครับ พอเขาได้ในสิ่งที่ต้องการ เขาก็พร้อมที่จะสลัดทิ้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักหรือหุ้นส่วนธุรกิจของเขา คราวนี้ลองคิดดูว่าโลกกำลังเต็มไปด้วยคนคิดเอาหรือคนคิดให้มากกว่ากัน ถ้าพูดกันแบบไม่อ้อมค้อมก็คือโลกนี้เต็มไปด้วยคนคิดเอา จะมีสักกี่คนที่คิดให้ ดังนั้นคุณจึงกำลังแสวงหาสิ่งที่หาได้ยากประมาณเข็มในมหาสมุทร วิธีที่จะเจอคนจริงใจกับเราไม่ว่าในด้านความรักหรือธุรกิจ จึงต้องไม่ใช่ด้วยความบังเอิญ ทำนองเดียวกับที่ไม่มีใครงมเข็มในมหาสมุทรเจอโดยปราศจากเครื่องช่วย ซึ่งในที่นี้ก็คือกรรมนั่นแหละครับ คุณต้องเข้าใจหลักกรรมข้อหนึ่ง คือเมื่อให้สิ่งใดย่อมไม่สูญเปล่า ต้องมีการสะท้อนตอบเป็นการได้รับสิ่งนั้นคืนมาเสมอ ฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงรับความไม่จริงใจ ซึ่งเราเคยทำไว้กับใครมาก่อนก็ช่างเถอะ เอาเป็นว่าขอให้สร้างเหตุสร้างเครื่องช่วยให้เราไปพบกับคนจริงใจในการข้างหน้า คือพยายามจริงใจกับคนอื่นโดยไม่ย่อท้อก็แล้วกัน ถ้าคุณซื่อกับคนอื่น ไม่คิดหลอกคนอื่นได้ทั้งชาติ ชีวิตนี้คุณจะมีใจที่สะอาดของตัวเองเป็นเพื่อนแท้ และพบต่อไปคุณจะไม่ถูกกรรมเหวี่ยงไปอยู่ในหมู่คนอสัตย์ อีกประการหนึ่ง ถ้าคุณต้องการหาเข็มในมหาสมุทรให้เจอก่อนตาย คุณไม่ควรรู้ว่าเข็มมันอยู่ในมหาสมุทร คุณไม่ควรโดดตุ๋มลงไปเฉยๆตรงไหนก็ได้ ก่อนอื่นคุณควรสืบให้รู้เป็นเค้าเป็นแนวว่าเข็มน่าจะอยู่ในย่านใด แล้วค่อยใช้ความจริงใจดำดิ่งลงไปค้นหา จึงพอจะมีสิทธิ์เจอกันได้ ขอให้พิจารณาดู ปัจจุบันเรามีอินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งพบปะสังสรรค์กับผู้คนมากหน้าหลายตา พอจะหาคู่ หาความรัก หาความจริงใจ เราก็มักตระเวนไปตามเว็บบอร์ด หรือห้องสนทนาที่มีชื่อตรงตามเกณฑ์นั้นๆ เช่น เว็บหาความรัก หรือห้องหาคนจริงใจ ลองดูเถิดว่าโอกาสจะได้เจอกันนั้นมีมากน้อยแค่ไหน เสือหิวย่อมรอตะครุบกวางตามแหล่งน้ำฉันใด ชายเจ้าเล่ห์ย่อมดักรอสาวหน้าซื่อตามแหล่งถามหาความรักฉันนั้น บางทีเราไม่เจอสิ่งที่ต้องการก็เพราะเราแสวงหาผิดที่ เราคาดหวังว่าคงเจอคนจริงใจตามบ้านใกล้เรือนเคียง ตามอาคารสำนักงานหรือตามสถานบันเทิง นั่นก็อาจเป็นไปได้แต่ยากหน่อย เพราะตามความน่าจะเป็นเรามักเจอคนธรรมดาที่คิดเอาเข้าตัวกันโดยมาก ทำไมไม่ลองมองว่าคนจริงใจควรอยู่ตามงานบุญ ตามเว็บธรรมะ หรือตามห้องสนทนาเรื่องศีลเรื่องธรรม ไม่ต้องกลัวว่าตามงานบุญหรือตามแหล่งกิจกรรมธรรมะทั้งหลายจะชวนคุณคุยเรื่องหลุดพ้นลูกเดียว และในอีกทางหนึ่งก็อย่าหวังว่าจะพบแต่คนดีๆในงานบุญหรือแหล่งกิจกรรมธรรมะ แต่อย่างน้อยให้คิดเสียว่าโอกาสจะเจอคนดีๆควรมีมากกว่าแหล่งกิจกรรมเพื่อความสนุก ฉาบฉวยทั้งหลาย ถ้าได้ยินคำว่าธรรมะแล้วร้องกับตัวเองว่าหยี หรือน่าเบื่อจัง ก็ขอให้ทราบว่าคุณยังไม่ได้ต้องการความจริงใจเป็นเรื่องเป็นราว เพราะคุณจะเจอคนจริงใจได้ในหมู่คนที่มีธรรมะเท่านั้น และเมื่อใดคลุกคลีกับธรรมะมากพอ คุณจะพบว่า ธรรมะไม่ได้มีแต่ภาพกักบริเวณตัวเองเพื่อหลุดพ้นจากกิเลส คุณจะเห็นโลกในอีกมิติหนึ่ง คือไม่ใช่เอาแต่มองหารูปเสียงน่าชอบใจภายนอก แต่จะเริ่มแสวงหาความรู้สึกแสนดีน่าครอบครองอันเป็นภายใน คุณจะตระหนักว่าความรู้สึกแสนดีไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ต้องมีวิธีอะไรบางอย่างหรือหลายๆอย่างทำให้มันเกิดขึ้น เช่น กำหนดกรอบไว้ว่าจะไม่ปล่อยให้ความโลภหรือความโกรธทะยานแรงขึ้นถึงระดับที่จะทำการอันใดเป็นความเดือดร้อนต่อคนอื่น เมื่อรู้สึกว่าตัวเองเป็นความปลอดภัยให้คนอื่นได้ คุณก็จะรู้สึกถึงความไม่เดือดเนื้อร้อนใจของตัวเองด้วย จากนั้นขยับขึ้นไปอีก เช่น รู้จักสละสิ่งที่คุณมีให้คนอื่น ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องให้ คุณจะลืมว่าให้ทำไมให้โง่ แต่จะพบคำใหม่ในหัวตัวเองคือ ทำไมมัวโง่ไม่ให้มาเสียตั้งนาน คุณจะรู้ว่าการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นเป็นสุข และคุณก็อาจจะรู้ว่าในที่สุดแล้วการเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนั่นเอง จะพาคุณไปพบกับคนประเภทเดียวกันโดยวิธีใดวิธีหนึ่งในวันใดวันหนึ่ง สรุปคือ ถ้าแสวงหาคนจริงใจอยู่และยังไม่เลิกย่อท้อ ก็ขอให้ปลูกฝังความซื่อสัตย์จริงใจให้เกิดขึ้นในตัวเองก่อน และพยายามรักษามันไว้จนลมหายใจสุดท้าย พอเชื่อได้ว่าอย่างน้อยมีคุณคนหนึ่งในโลกที่ซื่อสัตย์และจริงใจ จะได้ไม่ต้องไปแสวงหาคำตอบจากที่ไหนว่าคนซื่อสัตย์และจริงใจมีอยู่แต่ในนิทานหรือมีตัวตนอยู่ในโลกความจริงนี้ด้วย นอกจากนั้นถ้าจะแสวงหาก็ควรแสวงหาในที่ที่มี อย่ามัวเสียเวลาไปแสวงหาในที่ที่ไม่มี ผมให้คำรับรองไม่ได้ว่าคุณจะเจอเมื่อไหร่ แต่เชื่อมั่นว่าวันหนึ่งคุณจะได้เจอครับ ด้วยกรรมและความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นเอง ขอความสุขสวัสดิ์จงมีแด่ผู้ฟังทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ